ประเทศไทยเราต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมานานครับ แปดสิบแปด ปีแล้ว เรายังไม่เป็นประชาธิปไตยสักที สิ่งที่ต้องจบในรุ่นเราคือ กำจัด หรือจัดระเบียบต้นตอของปัญหาทางการเมืองไทยที่ฉุดรั้งการพัฒนาไปข้างหน้า ให้มันจบในรุ่นเรา การชุมนุมถ้าเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ มันเป็นเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเป็นเสรีภาพแบบสากลมากในระบอบประชาธิปไตยที่พึงกระทำได้แต่สิ่งที่เป็นปัญหาเลยอ่ะมันคือโครงสร้างอำนาจครับเครือข่ายชนชั้นนำที่ต้องการที่จะรักษาอภิสิทธิ์ของตัวเองเอาไว้ต้องการผูกขาดอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจของเขาเอาไว้คนกลุ่มนี้ต่างหากที่สร้างโครงสร้างแบบนี้ขึ้นมา ทำให้ประชาชนเนี่ย จะต้องออกมาชุมนุมแล้วเขาก็ได้ใช้การ propaganda divide and rule ประชาชนออกเป็นสองส่วนและให้ประชาชนซัดกันเอง อันนี้แหละครับคือปัญหา ไม่ใช่การชุมนุม ผมว่า มันเป็นความอดทนที่เราหมดแล้ว มันกระจายไปทั่วประเทศ การกระจายไปทั่วประเทศเนี่ยเราไม่ได้บอกให้เขาทำนะมันผุดขึ้นเองมันผุดขึ้นแบบออร์แกนิกมีจะคนอยู่จำนวนไม่น้อยครับที่เขาทนไม่ไหวแล้วกับสภาวะแบบนี้เขามองไม่เห็นอนาคตว่า ในอนาคตชีวิตของเขาจะเป็นยังไงเขาเลยต้องออกมาทวงคืนอนาคตของเขาแล้วผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่คนรุ่นเรา คนที่เขาโตกว่าเราเขาก็เห็นเหมือนกันว่า ตอนนี้สภาพบ้านเมืองเป็นยังไงและเราไม่อยากที่จะส่งต่ออนาคตแบบนี้สภาวะทางการเมืองและเศรษฐกิจแบบนี้ส่งต่อไปให้กับลูกหลานของเราในอนาคตสังคมแบบนี้จะต้องจบในรุ่นเรา ถ้าลำพังวันที่สิบแปดที่ผ่านมาไม่พอครับเราต้องการการกดดันที่มากกว่านี้เราต้องการการมีส่วนร่วมการเข้ามาร่วมกันของประชาชนที่มากกว่านี้ และรัฐบาลเอง ก็ควรที่จะฟังเสียงประชาชนมากกว่านี้เช่นเดียวกันเราไม่ต้องการหรอกครับกรรมาธิการปาหีที่มาแกล้งทำเป็นรับฟังเสียงของเรา เราไม่ต้องการเราต้องการให้นายก หรือผู้มีอำนาจตัดสินใจจริงๆเนี่ยมาคุยกับเราอย่างเงี้ยมานั่งคุยกันอย่างนี้เลย แล้วเราก็บอกเล่าในสิ่งที่เราต้องการให้กับเขาฟังแล้วเขาก็เอาไป implement หาวิธีการต่างๆเพื่อทำให้ข้อเรียกร้องของประชาชนเนี่ยมันประสบผลสำเร็จ ผมต้องการอย่างนั้น การที่เราจะทำความฝันของตัวเองได้เราจะต้องมีการเมืองที่ดี การเมืองที่ดีในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่ามีคนดีมาปกครองนะครับแต่เราต้องการระบบการเมืองที่ดีและเราสามารถไปมีส่วนร่วมและเรียกร้องสิ่งที่เราต้องการได้การเมืองที่ไม่ดี ระบบเศรษฐกิจแบบนี้ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมที่มันมากขนาดนี้สิ่งเหล่านี้ เป็นแอก ที่ล็อกเราอยู่ ดังนั้นกลุ่มเยาวชนปลดแอกไม่ใช่หมายความว่า เยาวชนจะได้รับการปลดแอกแต่เยาวชนจะปลดแอกของตัวเองด้วยด้วยตัวพวกเขาเองครับ ถามว่าถ้าคนทั้งสังคมมาบอกว่าคนรุ่นใหม่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยากจะฝากไว้นิดนึงก็คือลำพังแค่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ไม่มากพอที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ได้เราต้องการ การสนับสนุนจากคนทุกช่วงวัยที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงมาร่วมกัน เราอยากจะส่งต่อสังคมแบบนี้ให้กับลูกหลานของเราหรือเปล่า ถ้าเราไม่อยากส่งต่อ ถ้าเราอยากจะให้คนเจเนอเรชันต่อไปได้อยู่ในสภาวะที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีเราต้องออกมาสร้างการเปลี่ยนแปลงในวันนี้หมดเวลาแล้วที่เราจะ นิ่งเฉยแล้วก็บอกว่ามันมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเราต้องก้าวพ้นความกลัวมาได้แล้วครับ